ทุกคน เรามีเรื่องจะเล่านี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะสวนปาล์มสวนทุเรียนมาเล่าถึงมนุษย์โลกมนุษย์ค่ะเดี๋ยวจะพาชมสวนด้วยแล้วกันนะจะได้ดอกไม้ป่านะฮะทุกคนคือเราเนี่ยได้มีโอกาสไปถ่ายทำเหมือนกับทำคลิปเกี่ยวกับร้านกาแฟที่สุพรรณหรือว่าที่จังหวัดหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็เป็นร้านเล็กๆอะฮะแต่จริงๆเป็นสาขา2ของเขาแต่สาขา1ของเขาจะอยู่แถว เขาบอกว่าแถวสามชุกเราก็รีวิวกาแฟให้ประมาณนี้แล้วทีเนี้ยเราก็บอกว่า add ไลน์นะ add ไลน์ไปอ่ะ add ต่อหน้าปรากฏทักไปก็ไม่อ่าน ปรากฏว่าก็พูดสรุปง่าย add ไม่สำเร็จเราก็พยายามจะ add แล้ว add อีกจะได้ส่งงานไปให้ดูที่เราถ่ายถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่า add ไม่สำเร็จคลิปที่ลงช่องหนึ่งก็โพสต์ไปแล้วอีกช่องหนึ่งก็โดนละเมิดลิขสิทธิ์ไม่รู้ถ่ายบรรยากาศที่ศาลหลักเมืองสุพรรณนะฮะไปละเมิดลิขสิทธิ์ตรงไหนจะ YouTube ก็เลยคลิป15นาทีของร้านอาม่าอามงอาแมวเนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าจะลบทิ้งเพราะต้องไปถ่ายใหม่หรือยังไงก็ตามแต่ไม่ได้ซีเรียสค่ะเพราะที่สำคัญคือเรานัดเขาไว้ว่าวันรุ่งขึ้นจะไปถ่ายที่ร้านอีกคลิปหนึ่ง7 โมงประมาณเนี้ยฮะแต่บังเอิญเราต้องกลับกรุงเทพด่วนฮะ ก็เลยไม่ได้ไปและมือถือดันโทรติดต่อไม่ได้เพราะมือถือโดนตัดจะต้องรออีกวันหนึ่งคือวันที่19มิถุนาถึงจะครบวันเราก็เข้าใจว่าวันที่19ตอน7โมงเนี่ยที่จะไปร้านเขาจะได้โทรเพราะว่ามือถือโดนตัดอยู่โทรออกไม่ได้ทุกคนก็เลยนึกว่า19จะโทรออกได้ปรากฏ19ยังโทรออกไม่ได้เพราะครบรอบบิลมันบอกว่าต้องวันที่20ถึงจะโทรออกได้เราเพิ่งมารู้ทีหลังด้วยซ้ำไปที่ร้านหลังจากกลับกรุงเทพแล้วเราก็ไปถามเขาว่าเอ้าทำไมวันที่19โทรออกไม่ได้ล่ะไหนบอกว่าวันที่19โทรออกได้เขาบอกไม่ได้ต้องวันที่20ก็กลายเป็นว่าวันที่20เมื่อวานโทรไปที่ร้านปรากฏเขาไม่รับสายทีนี้ไม่รับสายเสร็จไอเราก็กำลังขึ้นรถไฟมาที่นี่หามาที่นี่ ใช่ไหมฮะแล้วปรากฏขึ้นรถไฟเสร็จเขาก็โทรกลับมายิงเบอร์มา เหมือนกับว่าให้เราโทรกลับเราก็ไม่โทรกลับไม่ได้เพราะอยู่ระหว่างเดินทางรถไฟ เข้าใจใช่ไหมฮะแล้ววันนี้เมื่อกี้โทรไปวันที่21วันนี้วันที่11แล้วนะฮะวันศุกร์โทรไปปรากฏเสียงผู้ชายรับก็คงอาจจะเป็นสามีเจ้าของร้านนั่นแหละเราก็ถามว่าวันนั้นนะ add ไม่ได้เลยทำไมนะช่วยจดเบอร์ ID เขาบอกว่ากำลังยุ่งก็เลยวางหูไปเลยอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเลย แบบเนี้ย แทนที่จะคุยให้รู้เรื่องเราบอกว่าวันนั้นนะ add ไม่ได้เราจะได้ส่งผลงานไปให้ดูประมาณเนี้ยแต่ก็คือเขาก็คงไม่ได้ซีเรียสนะฮะว่าที่เราไปถ่ายงานเนี่ยจะได้ลงไม่ได้ลงหรือลงจริงไม่ลงจริงอะนะฮะเขาก็คงจะ ยุ่งจริงๆแหละแต่เราไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็คือเหมือนกับแบบเดี๋ยวจะมาเข้าใจผิดว่าทำไมไม่ไลน์ไปเรา add ไปแล้วมันไม่เข้าไงแล้วทำไมคุณมีปัญหาอะไร add ไม่เข้าจะได้ add ใหม่แล้วเมื่อกี้ยอมจดสักหน่อยก็ไม่ได้นะ ID จะได้ add มาให้เราถูกไหมฮะเพราะเรา add เบอร์เขาแล้วต่อหน้าเขาอะมัน add ได้ แต่เขาอ่านไม่ได้ เข้าใจไหมเขาไม่อ่านนะฮะเอาง่ายๆก็คือปัญหาสรุปว่าเราเนี่ยก็ได้บทเรียนว่าเนี่ยฮะโลกมนุษย์มันก็มีอย่างเงี้ยวุ่นวายนิดหน่อยกรุบกริบดีว่าไม่นำพาไปสู่การปัญหาฟ้องร้องกันว่าเราไม่ได้ลงคลิปให้เขาเพราะว่ามันไม่ได้มีสัญญามีแต่สัญญาใจว่าอาจจะไปถ่ายให้แล้วถ่ายแล้วไงถ่ายไปแล้ว2คลิป2ช่องแต่ลงให้แล้วช่องหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้ส่งให้ดูเพราะว่าไม่อ่านไลน์สักทีแล้วก็จะได้รู้ว่าแต่ส่งคลิปเก่าๆไปให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วบ้างรู้สึกจะส่งไปแล้วพูดง่ายๆคือทักไปแล้วหลายรอบเขาก็ไม่อ่านไลน์ แต่ตอนที่จะออกจากร้านวันที่ถ่ายเสร็จแล้ววันแรกอะนะครับเราก็นี่ดอกกระทกลกทุกคน เราก็บอกว่าทำไมคุณแม่ไม่อ่านไลน์เขาบอกไม่เห็นเจอเลยหาไม่เจอเขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนู่นค่อยนี่ค่อยนั่นก็เลยไม่รีบอะฮะก็เลยออกจากร้านนะฮะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือวันที่19ของพรุ่งนี้อะก็จะมาถ่ายทำใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปฮะด้วยความที่ต้องกลับกรุงเทพด่วนตั้งแต่ตีสี่ตีห้าด้วยซ้ำ เนี่ยดอกกระทกลกลูกกระทกลกกินได้ทุกคน คลิปนี้ก็เลยแบบมาระบายว่าโลกมนุษย์นี่หากินได้ลูกกระทกลกทุกคน นี่ดอกสวยนะเห็นไหม ดอกไม้สวย สวนทุเรียนตรงนู้น ก็เล่าสู่กันฟังค่ะ คนเรามนุษย์เนาะดีก็ดีให้ถึงที่สุดไม่ใช่แบบดีแบบ นู่นนี่นั่นมีปัญหากันไม่ชอบ ให้เข้าใจกันว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ ลวงโลกหลอกลวง เพราะปัญหาของอยู่ที่ทางเทคนิคมากกว่า นะฮะ นี่ฮะภูเขาสวยไหมทุกคน พาชมบรรยากาศ บ้านๆ รีสอร์ทเล็กๆเพราะที่บ้านจะมีสวนทุเรียนอยู่ตรงนี้ฮะแต่เราจะไม่ค่อยไปบอกให้ใครรู้ไง นะฮะของที่บ้านทำฮะ นี่ฮะ นะมีกระท่อมเล็กๆรีสอร์ทเล็กๆ อันนี้จะเป็น ต้นอะไรทุกคนจำได้ไหมมหาลาภ ออกดอกก็จะนำโชคตรงนู้นจะสวยไหม สวยไหมครับ อันนี้ก็ดอกนี้ก็สวยนะ นี่เราเจอ แมลงเต่าล้านเรามาเป่ากันนะว่าเจอตัวมันไหมทุกคน เจอไหม เจอไหมทุกคน นี่ทุกคนมาเป่าใหม่นะเผื่อเจอโดนช่องนี้ นี่ฮะทุกคนเจอเห็นไหม นี่นี่นี่ เนี่ย อันนี้จะเยอะหน่อยทุกคนมาเป่านะลุ้นกันว่าจะเจอตัวมันไหม ก็จะเป่าฮะทุกคนจะเจอนะฮะ จะเจอทุกตัวฮะแต่จะหน้ามืดหน่อย เนี่ยตัวใหญ่ฮะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมฮะ เนี่ยทุกคนตัวใหญ่มากแมงเต่าเต่าล้าน นี่ฮะทุกคน นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ เห็นไหมพอเราเป่าแล้วมันจะเจอแมงเต่าล้านเนี่ยฮะ ตัวใหญ่เนาะรูนี้ เนี่ยอย่าไปกวนมันเนี่ยฮะ เราจะหารูหาที่อยู่มันง่ายมากเลย ตามดินที่เป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเป็นรูรู